โล่งแล้วใช่ไหมครับ ตรงที่หายไปนะครับ คือเอาไปทำบุญถวายวัด ตอนนี้ก็เหลือเอาไปให้ครอบครัว และก็ญาติพี่น้อง เดี๋ยวเก็บด้านข้าง ด้านข้างรู้สึกว่าเขาจะสมบูรณ์มากกว่า เขาโดนแดด เพราะว่าแต่ละหลุมมันใกล้กันเกินไป คืบเดียวเอง ที่จริงต้องเลยคืบ ต้นเขาจะสมบูรณ์กว่านี้ อันนี้ช่องกลางนี้ ต้นมันเบียดกัน เขาก็เลยยืด ยืด แต่ต้นที่เขาติดขอบนี่เขาจะเป็นพุ่มเลย ถุงละโลครึ่งได้ เอาไปให้พ่อให้แม่ ให้ญาติพี่น้อง หลายโลอยู่ฮะ น่าจะเกือบ 10 โลได้